ทำขนมปังเบอร์เกอร์ที่คุณสามีชอบ สูตรนวดมือ ขนมปังสไตล์ Brioche ผสมมันฝรั่ง เริ่มจากเตรียมมันฝรั่งแบบง่ายๆ ด้วยการเอาเข้าไมโครเวฟ ใครไม่มีพลาสติก wrap ที่เข้าเวฟได้ หาอะไรมาเป็นฝาก็ได้แต่แง้มไว้หน่อย เวฟด้วยไฟแรง ห้า นาที ถ้ามันฝรั่งนิ่มดีแล้วบดด้วยส้อมหรืออะไรก็ได้แล้วแต่สะดวก ขอแค่ให้ออกมาเป็นมันบดละเอียด พักมันฝรั่งไว้แล้วมาผสมยีสต์ นมอุ่นไข่สองฟองน้ำตาลนิดหน่อย พักยีสต์ไว้ ห้า นาทีก่อนจะนำมาผสมกับแป้งขนมปัง ใช้ส้อมคนไปเรื่อยๆจนกว่าจะคนต่อไปไม่ได้แล้ว ค่อยใช้มือที่เปียกนวดจนรู้สึกว่าแป้งโดชุ่มชื้นทั้งก้อน จากนั้นเราจะพักแป้ง สามสิบ นาที เพื่อให้แป้งโดดูดน้ำเต็มที่และกลูเตนเริ่มฟอร์มตัว ถึงค่อยใส่ส่วนผสมที่เหลือลงไป ที่ใส่ทีหลังเพราะพวกเกลือน้ำตาลเนยทำให้กลูเตนฟอร์มตัวยากขึ้น โดยเฉพาะเนยนี่ตัวดีเลย เนยของเราเพิ่งออกจากตู้เย็นก็จะใช้ที่ขูดทำให้เขาผสมกับแป้งโดได้ง่ายขึ้น ใครใช้เนยนิ่มๆที่อุณหภูมิห้องก็ทาลงไปได้เลย ขั้นตอนนี้เราจะพยายามทำให้เนยซึมเข้าเป็นเนื้อเดียวกับแป้ง
แป้งอาจจะดูเละๆเหนียวๆหน่อยอย่าเพิ่งตกใจ
เราจะใช้วิธีฟาดแล้วก็พับไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเป็นรูปทรงมากขึ้น จากนั้นถึงจะเข้าสู่การนวดแป้งแบบจริงจัง การนวดแป้งมีหลายวิธี ใช้วิธีที่เข้ามือตัวเองที่สุด ขอแค่ระวังอย่าให้แป้งขาด ไม่ต้องโฟกัสที่เวลานะคะ ดูที่ผลลัพธ์เป็นหลัก เราจะนวดจนกว่าเขาจะขึ้นฟิล์มโปร่งแสงโดยไม่ขาด เพื่อให้มั่นใจว่ากลูเตนแข็งแรงมากพอที่จะทำให้ขนมปังนุ่มฟู ถ้านวดจนแป้งโดเริ่มรู้สึกตึงๆแต่ยังไม่ได้ที่ ลองพักสักสามนาที เพื่อให้กลูเตนคลายตัวแล้วจะง่ายขึ้น นวดได้ความเนียนความโปร่งแสงประมาณนี้เราก็โอเคละ ใครทำได้ดีกว่านี้ก็ยิ่งดี ตัวอย่างขนมปังที่เราทำแล้วกลูเตนไม่แข็งแรง เขาจะไม่ฟู นวดแล้วพรูฟแป้ง หกสิบถึงเก้าสิบ นาที ขึ้นอยู่กับความอุ่นของห้อง หลังจากนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการขึ้นรูปขนมปัง ตัดแบ่งแป้งตามขนาดที่ชอบ ก่อนขึ้นรูปเราจะแผ่เขาเป็นแผ่นบางๆ เพื่อไล่แก๊สออก เพราะเดี๋ยวเราจะพรูฟเขาอีกรอบหนึ่ง การขึ้นรูปก็แค่ทำให้เป็นก้อนกลมๆ ถ้าไม่อยากให้ขนมปังสูงเกินไปก็ตบๆหน่อย แล้วก็พรูฟแป้งรอบสอง ระหว่างรอก็เตรียมไข่เอาไว้ทาขนมปัง พรูฟเสร็จน้องก็จะกลับมาพองอีกครั้ง ทาไข่โรยท็อปปิ้งตามใจชอบ ก่อนจะเอาเข้าอบ ยี่สิบ นาที ใครอยากได้สีอ่อนกว่านี้ลองลดเวลาลง สูตรนี้จะมี crust กรอบๆตรงก้น เนื้อข้างในจะนุ่มฉ่ำไม่แห้ง เปิดเนื้อให้ดูชัดๆเลย เขาจะฟูไม่แน่น แต่ต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่เราไม่ได้ใส่สารเสริมอะไร เขาก็จะไม่ได้นุ่มนานเท่ากับขนมปังที่ซื้อตามร้าน รายละเอียดเพิ่มเติมแปะไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะคะ